เปลี่ยนสูตรเด้อเปลี่ยนสูตรเด้อ
โอ้
พ่อ
เปลี่ยนสูตรบัดนี้
เปลี่ยนสูตรบ่ครับ
เปลี่ยนสูตรแล้ว สูตรเก่าไม่เข้าเอาสูตรใหม่มาเล่นเลยนี่
โอ้ เอ้า เปลี่ยนเลยบ่พ่อที่ให้ไป
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเอาชุดเอาชุดนี่เลยนี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์กับจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งแนวทางเลขสามตัวของพ่อจอหอเด้อครับผม ครับหลังจากที่ได้ลงคลิปไปเลขตั้งหลักพอเลขวิ่งบนรางเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งบนรางพอเนี่ยเขามาต่อเนื่องแล้วเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะไปเบิ่งเลขสามตัวแล้วก็เพื่อได้เลขความฝันพร้อมเนาะพี่น้องเนาะไปฟังนำกันครับผมกับพ่อจอหอครับ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของพ่อจอหอแอดมินก็มาแชร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานครับผม ครับพี่น้องครับก็อย่าลืมเด้อครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาแชร์ในเด้อครับผม พ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาเลิกงานค่ำแท้
พ่อหวัดดีค่ะ
จ้าสวัสดีลูก
เลิกกันสี่โมงกว่าพอมาหอดเฮียนก็หาโมงพอดีครับผม
เอ
ครับ พ่ออยู่น่านปะครับนี่ อยู่สวน
อยู่ในสวน
ครับผม
รออยู่นี่
ครับผม <laughs> วันนี้พ่อจะให้
<laughs>
แนวทางเลขสามตัวนำบ่ครับผม
อายุ
ให้อยู่
ครับผม
เปลี่ยน เปลี่ยนสูตรเด้อเปลี่ยนสูตรเด้อ
โอ้
พ่อ
เปลี่ยนสูตรบัดนี้
เปลี่ยนสูตรบ่ครับ
เปลี่ยนสูตรแล้ว สูตรเก่าไม่เข้าเอาสูตรใหม่มาเล่นเลยนี่
โอ้ เอ้า เปลี่ยนเลยบ่พ่อที่ให้ไป
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเอาชุดเอาชุดนี่เลยนี่
เอาชุดนี้แล้วพอเนาะ
เอาชุดนี้บาดนี้เอา
ครับ เอา
พร้อมแล้วพ่อบาดนี้
พอเซอร์ไพรส์เด้อครับผมนี่ เพราะว่าแอดมินก็มาแชร์บ่รู้มาก่อนว่าพอจะเปลี่ยนสูตรเด้อครับผม <laughs> เอาครับ เอาพ่อลองเบิ่งสูตรใหม่พ่อเด้อบัดนี้ครับ
อืม
อันตั้งหลักคือเก่าบ่ครับผม
ตั้งรัก ตั้งรักที่เก่าล่ะ
ครับพ่อ เอาลูก พร้อมแล้วครับผม ขอเด้อครับผม
อ่า เอา ได้ยัง
ครับผม พร้อมแล้วครับ
เอาตั้งรักเนาะ
ครับพ่อ
มีศูนย์มีหนึ่งมีสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
แล้วก็ ห้าหกเก้า
ห้าหก เก้า เลขตั้งหลัก
นั่นแหละ แปดตัดทิ้งเลย ดังนัก
<laughs>
โอ้
พ่อแปดตัดทิ้งแล้วบ่ครับผม
มันดังโพด ใครก็ให้แต่แปดแต่แปด
พ่อจอ อ๋อสวนกระแส
คลิป คลิปไหนก็มีแต่แปดเนาะเออเอาแต่ว่ามันก็มันก็สวยอยู่แต่ว่า พอมาเอาสูตรใหม่มาทำดูเนี่ยเอาลองลองลอง สูตรแรกดูก่อนชุดแรกดูก่อน
ครับพ่อ
ถ้าสูตรนี่ถ้าสูตรนี้ไม่เข้าก็ขอโทษขออภัยกันเด้อเพราะว่า ถ้าพ่อว่าต้องเข้า
สูตรนี้
ใครจะว่า แล้วแต่ศูนย์พ่อจะเอาเล่นศูนย์ไปเล่น
ครับ
เล่นบนนะ
ครับผม พ่อ
จับคู่เลยนะ
พ่อทดลองเบิ่งแล้วมันเข้าอยู่บ่ครับสูตรนี้
เข้าอยู่งวดก่อนก็เข้าแต่ว่า
อ๋อ
พ่อไม่ได้เอาเอาไปลงไง
ครับผม เอาลองมาลงงวดนี้
ไปเอาลง ชุดเก่าชุดเก่าลงมันเลย มันเลยไม่เข้าเลยไง
ครับพ่อ เอา ก็ลองพิจารณาเบิ่งได้อครับผมพอกับ ให้สูตรใหม่มากครับผม ปรับสูตรใหม่ วิ่งครับผม วิ่งบนพ่อ
โอ้
วิ่งบน
วิ่งบนใช่ไหม
ครับผม
วิ่งเก้าเลย
วิ่งบนวิ่งเก้าครับผม
ล่างวิ่งห้าที่เก่า
ล่าง วิ่งห้า จับคู่
จับคู่บนเนาะ
ครับผม จับคู่บน
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สองเก้า
สองเก้า
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
หกเก้า
หกเก้า
เก้าห้า
เก้าห้า
หกประตู
ครับผม
เก้าหกเก้าเก้าหกกลับไปเลยเด้อหกเก้าเลยเด้อสักตัวหนึ่ง
ครับ
อืมกลับหกเก้าไปตัวหนึ่งซะ
เก้าหกหกเก้า
เพราะว่าหกกับเก้ามันมาแรงว่ะงวดนี้ดูละ
ครับ
หกเก้า
สูตรใหม่พ่อจอหอ
อ่าแล้วก็เอาเลขล่างไหมเลขล่างก่อนเนาะ
ครับพ่อเลขล่าง
ตั้งเหมือนเก่าล่ะ
ล่างพ่อให้ วิ่งห้าครับ
วิ่งห้า จับคู่เนาะ
ครับผม
จับคู่ก็มีห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสาม
ห้าสาม
ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามเนี่ยเนาะที่นี่ก็ อีกอีกสามตัว
สามตัว
หนึ่งเก้า
พอเลขล่างใช่ไหมครับพ่อหนึ่งเก้า
ไปก้าไปก้า
หนึ่งเก้า หนึ่งเก้านี่ตัวกันมาพ่อ
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
ครับผม
หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้า
อ๋อไว้ลงล่างกันล่างด้วย
ชุดล่างชุดล่าง
ครับผม
ชุดล่างจะมีห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าหกประตู
ครับ
นี่งวดเนี่ยข้างล่างไม่พลาดหรอกดูล่าง
โอ้ครับสาธุครับ
ตัวเดียวเลยเด้อหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าเน้นตัวเดียว บนนะครับผม
ข้างล่างข้างล่าง
ครับพ่อ
ข้างล่างเนี่ย เล่นหนึ่งเก้าก็สองเก้าแหละเล่นไปเลย
เน้นหนึ่งเก้าสองเก้า ส่วน
ข้างบนใช่ไหม
ข้างบนครับผม
ข้างบนก็มี ศูนย์หก
ศูนย์หก
แล้วก็แล้วก็หกเก้า
หกเก้า
เก้าหนึ่ง สามประตู
เก้าหนึ่ง นี่ครับผม ปรับสูตรใหม่เด้อครับผม
เอาสามตัวไว้ก่อนเอาสามตัวไปเลย
สามตัว ครับพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะจัดให้ประมาณไม่ไม่ไม่เกินสองสองชุดสามชุด
ครับพ่อ สามตัว
สองศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้า
สองศูนย์หก
สองศูนย์หก
หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้า
สองเก้าหนึ่งอันนี้กลับไปเลย
สองเก้าหนึ่ง
แล้วก็
อ๋อกลับให้ด้วย
เลขเบิ้ลด้วย
ครับ
หกหกเก้า
หกหกเก้า
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
ครับพ่อ
ตัวนี้เล่นตัวนี้เล่นสามหางได้นะนี่ หกหกเก้าหกเก้าหกเนี่ยเล่นสามหางได้เลยเพราะว่าเก้าหกหกเก้ากลับกลับไปอยู่แล้ว
เน้นเลยบ่ครับผมนี่
เน้น เน้นหนึ่งเก้าไอ้เก้าหนึ่งเด็กสองสองเก้าหนึ่งไง
สองเก้าหนึ่งครับผม
แล้วก็หกหกเก้าแล้วก็ มันจะมี หกเก้าหกอีกตัวหนึ่งเด้อกันไว้
อ๋อมันเป็นเลขไอ้ กลับ
เลขเลขเอกเขาเลขเลขเลขสามกลับอ่ะ
ครับผม
ไม่ต้องโต๊ดไงชุดนี้
หกเก้าหก
หกเก้าหกแล้วก็หกหกเก้าแค่นั้นแหละ
ครับพ่อ
หกหกมันคงไม่เบิ้ลมาดอก
อัน พ่อ มีความฝันบ่ครับผมเลขความฝัน
<laughs> มันจะไม่อยากเล่าเลยดิ
ครับ
เล่าโลดพ่อ
มันเล่าน้ำเจียวเลยตัว
ให้พี่น้องเพิ่นฟังก็ได้พ่อเพิ่นจะตี
พ่อฝันแม่นดี
พ่อพ่อ โอ้ย เรามันก็ไม่ค่อยความฝันมันไม่ค่อยอยากเข้าหรอก
งวดนี้แหละพ่อมันสิเข้า
แต่ว่าพ่อ พ่อพ่อก็มั่นใจนะเรื่องความฝันวันนี้นะ
ครับ
ค่ะ
พ่อฝันว่าไปไปไปยิงนก
ครับผม
อันหนังกระติกน่ะยิงนกบนเสาบนบนสายไฟที่มันยืนที่มันอยู่บนบนสายไฟอ่ะจับสายไฟอยู่
ครับ
ยิงถูกตกลงมา วิ่งคุมจับ จับได้เป็นไก่น้อยตัวหนึ่งยังหว่างงามงาม
ไก่
โอ้
ลูกไก่เลยบ่พ่อ
ลูกไก่ยังงามเลยเท่ากับนกล่ะ
อ๋อ
ได้จับมาดูโอ้ย ไหนดูในที่ลูกพ่อบอกไม่มีบาดแผลเลยนะเดี๋ยวพ่อจะเลี้ยงไว้ตลอดชีวิตเลยพ่อ
โอ้
เลี้ยงในความฝันนะอย่างเร็ว
เพิ่นเพิ่นยิงนกกลายเป็นไก่
อืม
ยิงนกตัวตกลงมากลายเป็นเก่าพ่อ พ่อถึงเอา อ่าพ่อถึงเอาไอ้หนึ่งเก้ากับสองเก้าไง
ไว้ล่างดีครับ
ล่างด้วยบนด้วยแหละ
ครับผม
แต่แต่ล่างมันจะเป็นหนึ่งเก้าข้างบนมันเป็นเก้าหนึ่ง
นกกลายเป็นไก่
อืม
ฝันบ้าบ้าบอ
ห้าเก้าหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง
ลุกลุกขึ้นโอ้ยอย่างดีใจ
ห้าเก้าหนึ่งเขากับเรา
อย่างดี อย่างดีใจเออแต่ว่าไปดูไปดูทำนายฝันก็
ครับ
ดีอยู่ฝันฝันดีอยู่
ครับพ่อ
ก็
เอา
ไปเชื่อมากเด้อ <laughs> ดูดูไว้ก่อน
ครับ ให้พี่น้องเพิ่นตีเบิ่งก็ได้ครับผม ถ้ามีฝัน
อืม
จะมีคนเคยฝันอยู่ครับแบบนี้
ตีก็จะเปลี่ยน
เคยมีอยู่
ไม่เคยฝัน
ครับผม
นกกลายเป็นไก่ได้ยังไงก็ยังบอก
<laughs>
พ่ออยู่พ่อใน ในในในนี่นะ พ่อมันนึกอยู่มันจะออกหนึ่งเก้าบ้านกกลายเป็นไก่หนึ่งเก้าสองเก้านี่แล้ว
ครับ
คิดดู ก็เลยลองเอาหนึ่งเก้าสองเก้าแต่ว่ามันก็มีอยู่ในล็อกอยู่แล้ว
ครับผม
หนึ่งเก้าสองเก้ามีในล็อกหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้านี่มีในล็อกอยู่ แต่ว่าพ่อเน้นล่างเนี่ยก็อาจจะเน้นหนึ่งเก้ากับสองเก้าได้
ครับผม
หนึ่งเก้าสองเก้า แต่ว่า ห้าหนึ่งนี่ก็สวยแต่ว่าห้าสามเนี่ยมันซื้อยากนะงวดนี้
ห้าสามนี่บ่ครับ
ห้าสามตัวหนึ่งตัวเน้นนะตัวมันจะซื้อยากนี่ พ่อไปหาพ่อไปสั่งแล้วมันไม่ให้เลย
โอ้
มันขายหมดอย่าง
<laughs> ห้าสามนี่พ่อ
อืมสองห้าสามพ่อสั่งไว้สิบใบ พอไปถึง
ได้ได้บ่ครับบ่ได้เลย
บอกมันได้ตอนแรกมันได้บอก ที่นี่เขามาเหมาแผงไงถ้าไม่ได้ห้าสามสามไม่ได้ห้าสามนี่เขาก็ไม่เอาเขาไม่เอามันก็เลยยกแผงให้เขา
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
เขาไปขายต่อไง
ครับ เอาโค้งสุดท้ายเดี๋ยวพ่อก็มาคัดให้ลูกอีกนะครับผมเป็นสูตรใหม่ครับผม
เออเดี๋ยว วันที่ มันออกวันที่หนึ่งเนาะ
ครับพ่อ
มันออกทางแรมนี่ทางขึ้นแล้วนี่นะวันนี้
น่าจะข้างแรมเดี๋ยวนะครับผม
แรมทางขึ้น
แรม
แรมครับ
แรมใช่ไหม
แรมสิบสามค่ำ
แรมสิบสามค่ำพ่อวันอังคาร
เออแรมสิบสามค่ำ
เดี๋ยวพ่อมาคัดอีกทีหนึ่งแต่ว่าไอ้สูตรสูตรแรกที่ลงไปนี่คือพับพับไว้ก่อนใช่ไหมพ่อ เอาเอามาสูตรนี้
จ้า
คลิปแรกที่ปล่อยไปสูตรนั้นน่ะ ไม่เอาแล้วนะ
ก็ตัด ตัดไปเลยเดี๋ยวพ่อจำจะมากมันจะมากมาย
ครับผม ครับพ่อ เอาเป็นสูตรตั้งหลักนี่เด้อครับผม
อืมเอาสูตรนี้ก่อน
ครับพ่อ
ว่าเพราะว่าพ่อมาทำดูสูตรสูตรนี่นะ มันเข้านะงวดก่อนแต่ว่าชุดชุด สูตรสูตรเก่ามันดับเออมันมันไม่เข้าไง
โอ้ครับ
พอเลยลองเปลี่ยนสูตรนี้ดูแต่ว่าอันนี้อันนี้ก็เป็น เหมือนกับว่าครั้งแรกเลยนะนี่ สูตรนี้นะ
ครับ สูตรนี้แต่ว่างวดเมื่อกี้เข้า แต่ขึ้น
งวดมีมีกี้เข้าแต่ว่าพ่อไม่ได้ลงให้ไงเพราะว่ามัน
ใช่ครับผม
เป็นมันเป็นสูตรใหม่พอลองดูก่อนไงทดลองดูก่อน
ครับ เอาลองดูลองดูครับผม เอาพ่อ
เออลองดู
สำหรับคลิปนี้ลูกกับสิรบกวนพ่อสำนีเด้อครับผม
จ้า
ครับ ขอบพระคุณพ่ออย่างสูงครับผม ที่ให้แนวทาง
จ้า
เดี๋ยวใกล้ๆมือเดี๋ยวลูกโทรหาอีกเด้อครับผม
อ่า ลองดูลองดูมัน
ครับพ่อลองสูตรใหม่ของพ่อนี่
ลองสูตรใหม่ดูเพราะว่ามันมันน่าจะเข้านะเพราะมันเข้ามาแล้วงวดหนึ่ง
ครับ ครับผม
แต่ว่าพ่อไม่ได้ออกพ่อไม่ได้ซื้อนะงวดที่แล้ว
ครับ พ่อซ้อมไว้ดู ซ้อมดู
อืมให้ดูเฉยๆอ้าวโอเคนะ
ครับผม เอา ครับพ่อ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
ครับพี่น้องครับผมกับ เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ได้อครับผมเพราะว่าแอดมินกองมาเชียร์กับอ่า ได้ยินพร้อมๆกับพี่น้องเลยครับว่าพอเพิ่นกับปรับสูตรใหม่เนาะพี่น้องเนาะสูตรที่ลงไปคลิปแรกก็คือว่า บ่เอาครับผม พอมาใส่สูตรนี้ได้อครับผมพิจารณาเบิ่งเอาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนถูกหวยแล้วเงินเป็นน้ำกันเด้อครับผมงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้าสุขุสุขคนครับผม สวัสดีครับ